มีเพียงน้อยนิด อย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ แล้วกดติดตามเพื่อจะได้รับดูรับชมคลิป ต่อไปของเกษตรตามใจนะครับ ครับทำไมเกษตรตามใจถึงขึ้นต้นว่า มีเพียงน้อยนิด อย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้มาดูกันนะครับให้มาดูกัน อันนี้ในกรณีนะครับท่านผู้ชม ในกรณีบางที่บางทาง อาจจะยังไม่เกิดนะครับผมก็ได้เห็น ท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับก็ได้คอมเมนต์มาบอกก็มาพูดคุยกันนะครับก็ คิดว่าก็คงติดตามดูของเกษตรตามใจดูทุกคลิปนะครับ อันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการที่ข้าวดีดหรือข้าวนกข้าวหางอีกเหมือนเก่านะครับท่านผู้ชม ทำไมเกษตรตามใจถึงมาเน้นเรื่องนี้มากอีกหนึ่งเรื่องนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับอันนี้ข้าวหางนะครับ หางแดงๆยาวลิบนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ทำไมมาเน้นนะครับบางครั้งบางที อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับในพื้นที่ของท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นและยังไม่มีนะครับอาจยังไม่มี ท่านผู้ชม อาจยังไม่มี อันนี้บอกเลยเกษตรตามใจบอกเลยบอกว่าตัวอันตรายที่สุดนะครับตัวอันตรายที่สุดเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่รีบกำจัดตัวอันตรายที่สุดเลยบอกเลยนะครับ เกษตรตามใจ บอกได้เลยแล้วก็เห็นมายาวนานแล้วนะครับ ถ้าไม่มีการ กำจัดเลยเนี่ยเกษตรตามใจบอกได้เลยนะครับ อีก5 ปีขึ้นไปเนี่ยบอกว่าเจ๊งก็เจ๊งนะครับ ท่านผู้ชม แถวภาคกลางเจอปัญหากันมากนะครับบ้านผมนี่ก็เยอะมากมายนะครับมากมายท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่านิ่งดูดายนะครับอย่านิ่งดูดาย ท่านผู้ชม ไอตัวข้าวนกข้าวดีดข้าวนกข้าวหางเนี่ยนะครับมันกำจัดยากมากนะครับกำจัดยากมากอันไหนดีก็ว่าดีอันไหนแท้ก็ว่าแท้อันไหน เจ๋งก็ว่าเจ๋งนะครับบอกได้เลยนะครับเกษตรตามใจ บอกได้คำเดียวว่าถ้าท่านไม่รีบกำจัดนะครับ ปัญหาของท่านบานปลายแน่นอนนะครับแล้วเอายากมากยากมากมันไม่เหมือนหญ้านะครับ ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร มันไม่เหมือนหญ้าหญ้ามีตัว มันมียานะครับฆ่าได้นะครับกำจัดได้แต่ข้าวนกข้าวหางเนี่ยนะครับ ก็มีคนทำกันเยอะแต่ถ้าจะประสบความสำเร็จทีเดียว 100% เนี่ยยากมากยากยากนะครับยาก เท่าที่เกษตรตามใจเห็นมาเนี่ยนะครับยากมาก นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องให้รีบกำจัดนะครับท่านผู้ชมในเมื่อท่านผู้ชมเห็นแล้วให้รีบกำจัดอย่าปล่อยไว้อย่าปล่อยไว้นะครับอย่าปล่อยไว้ต้องย้ำกันคำนี้ย้ำกันมากๆอย่าปล่อยไว้นะครับ ในเมื่อมันมีไม่เยอะเนี่ย รีบกำจัดอย่าปล่อยไว้นะครับท่านผู้ชม ก็ให้สังเกตดูเนี่ยนะครับเนี่ยรวงนึงเนี่ยมันกี่เม็ดนะครับท่านผู้ชม มันกี่เม็ดนะครับ แล้วอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับ100 รวงเนี่ย เอาแค่100 ต้นเนี่ยมันจะกี่เม็ดนะครับท่านผู้ชม อันนี้บอกได้เลยต้องให้รีบกำจัดนะครับ เกษตรตามใจวิธีกำจัดให้ ปลอดภัยเคยบอกแล้วคือการตัดนะครับจะเป็นการตัด ต้นข้าวก็ดีจะเป็นการแค่ ตัดคอรวงก็ดีนะครับเอาตัดรวง แค่รวงเขาออกก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลด ปัญหาให้ได้นะครับเราต้องลดนะครับ แต่มันอาจจะไม่หมดนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่กำจัดเลยเนี่ยนะครับบอกได้คำเดียวว่า อนาคตต่อไปเนี่ยเรื่องมากเลยนะครับเรื่องมากเรื่องเยอะเลยนะครับ แก้ปัญหากันให้วุ่นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันมียังไม่เยอะให้รีบกำจัดก่อนที่จะสายก่อนที่ปัญหาจะบานปลาย กับพี่น้องเกษตรกรนะครับกับพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชม อย่ามองข้าม การที่มาของข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยมันจะมาได้สองอย่างนะครับในเมื่อเราพื้นที่เราไม่ค่อยมีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรหนึ่ง เรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ มาจากเมล็ดพันธุ์นะครับ แต่มันจะมีมากมีน้อยอันนี้ถ้าเป็นของบริษัทเอกชน อันนี้เสี่ยงมากนะครับเสี่ยงมากเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นของกรมการข้าวนี่ก็ ผมให้ไป 95% นะครับให้ไป 95% แต่ก็ไม่เต็มร้อย เพราะบ้านผมนี่ก็ทำอยู่นะครับทำข้าวให้ส่งให้กับ ของกรมการข้าวนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรนี่ผมให้มาดูนะครับ ถ้าท่านไม่กำจัดมันจะออกมาในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรนะครับ อันนี้กำจัดแล้วนะครับอันเนี้ยมันเริ่มเยอะมาได้ประมาณสัก 4-5 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชม 4-5 ปีแล้ว ก็กำจัดจังนะครับกำจัดจังเอาทุกวิธีนะครับ ปั่นหมักก็ปั่นนะครับ ท่านผู้ชม ใช้ยาป้ายยารูดก็ทำนะครับนี่นะครับ ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ตัดก็ตัด นะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับเอามาให้ดูกันนะครับแล้วมันน่ากลัวไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเบาไปมั่งละนะครับฤดูเนี้ย เบาไปมั่งละนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร เบาไปมั่งละนะครับ นี่อีกพันหนึ่งเห็นไหมครับนี่พันผมก็ นั่นเนี่ยอันเนี้ย หางแดงโล่เม็ดเขียวอือนะครับนี่ท่านผู้ชม นี่กอเดียวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกอเดียวต้นเดียวนะครับเนี่ยเมล็ดเดียวเนี่ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะรวบเอามาให้ดูกันใกล้ๆนะครับเอามาให้ดูกันใกล้ๆเนี่ยมันกี่รวงนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ เนี่ย นะครับ10 กว่ารวงเลยนะครับแล้วรวงนึงมันมีกี่เม็ดแน่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยพี่น้องเกษตรกร อันเนี้ยนะครับ เกษตรตามใจถึงเป็นห่วงนะครับก็เลยเอามาเตือนกันมาเตือนนะครับมาเตือนกัน ถ้าพอกำจัดได้ให้รีบกำจัดนะครับอย่าปล่อยอย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อย ปัญหาใหญ่นะครับปัญหาใหญ่เยอะเยอะนะครับ เหมือนที่เกษตรตามใจเคยได้บอกละนะครับเขากลัวกันก็เพราะสิ่งนี้นะครับกลัวกันมากนะครับกลัวมาก เพราะฉะนั้นมันก็ถึงไม่แน่นอนนะครับถึงไม่แน่นอน การที่จะทำนา ที่ทำเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากจะให้สวยที่สุดเนี่ยอย่างน้อยต้องดำนาไม่ต่ำมา5 ปีนะครับ5 ปีเลยไม่ใช่5 ฤดูนะครับท่านผู้ชม อันนี้ปลอดภัยนะครับ แต่ทีนี้เราดูก็ดูแลแค่ข้างเคียงที่นาข้างเคียงที่ติดเรานั้นแค่นั้นนะครับ ติดที่แปลงนะครับ แต่ถ้าเราจะไปเริ่มทำใหม่เนี่ยนะครับเสี่ยง ที่การเมล็ดพันธุ์ที่จะมีข้าวดีดข้าวนกข้าวหางข้าวปนเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์มากนะครับเพราะฉะนั้น ถึงแม้แต่ของกรมการข้าวก็ตามนะครับแต่เกษตรตามใจก็ให้แค่ 95% ไม่ให้เต็มร้อยนะครับ เพราะเกษตรตามใจก็เห็นกันอยู่นะครับบ้านผมนี่ก็ทำ แต่ตัวผมก็จะทำละแต่บังเอิญนามัน ของผมมันอยู่เจ้าเดียวนะครับที่ร่วมกับโครงการเขาก็เลยไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ก็มาบอกมาพูดมาคุยกันนะครับ เห็น มีเพียงคอยน้อยนิด อย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ ก่อนจะบานปลายต้องให้รีบกำจัดนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอามาให้ดูให้ชมมาบอกกล่าวกันนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมกลัวปัญหาจะบานปลายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ